อ่าอ้าวมาเรื่องพลังงานบ้างครับ เมื่อเมื่อคืนนี้นะ
เนี่ย
ใน Facebook ส่วนตัว ของคุณรสนา
ครับ
โตสิตระกูลนะครับอดีตสวกรุงเทพ ก็โพสต์ข้อความผ่านนะฮะ เรื่องกระบวนการ ฮุบท่อก๊าซ เอาสมบัติชาติ
อืม
ไปเป็นของเอกชน
อ่า
แหมเรื่องเรื่องใหญ่นะฮะ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทัศนะระหว่างภาคประชาชน ที่อาจจะไม่ตรงกับ
ครับ
คสช.
อ่า
ก็เรื่องพลังงานเนี่ยนะฮะ
อ่า
ทางทาง คุณ รสนานะบอกว่าก็ นายปิยสมัติปิยสวัสดิ์อมรนันท์ ในฐานะประธานคณะกรรมการบริษัทปตท.จำกัด
อืม
ได้เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการ เรียกบบจนะฮะบริษัทปตท ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า ได้เซ็นได้เห็นชอบแนวทางการเพิ่มการแข่งขันในธุรกิจพลังงานและลดอำนาจการผูกขาดของปตท.โดยให้ปตท.ดำเนินการ ตามมติคณะรัฐมนตรียุครัฐบาลทักษิณเมื่อปี สี่สิบสี่ ก่อนที่จะมีการแปรรูปปตท.นะฮะ ในช่วงของระบบท่อก๊าซธรรมชาติคือ ให้ดำเนินการ แยกท่อก๊าซปตท.ให้เป็นบริษัทเพื่อเปิดให้บุคคลที่สามมาใช้ท่อก๊าซด้วย นายปิยสวัสดิ์นะฮะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเผชิญหน้าที่ สปริงนิวว่าจะแยกท่อก๊าซออกมาตั้งเป็นบริษัท ใหม่โดยให้เป็นของบริษัทปตท.หลังจากนั้นก็แล้วแต่คสช.จะตัดสินใจให้คนอื่นมาถือหุ้นแทนปตท.และเรื่องแยกท่อก๊าซ ก็ต้องทำให้เสร็จก่อนมีการเลือกตั้ง นะความหมายที่ชัดเจนคือการอ้างมติครม.ในปี สองสี่ ในปี สี่สี่ นะฮะเป็นการมั่วนิ่มหรือเปล่า เพราะมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มอบหมายให้ปตท.ที่เป็นรัฐวิสาหกิจก่อนแปรรูปไปแยกท่อก๊าซและมอบให้ปตท.ที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะนั้นฮะคงการถือหุ้นในกิจการนี้ร้อยละร้อยแสดงว่า ระบบท่อก๊าซต้องเป็นของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สิ่งที่นายปิยสวัสดิ์จะดำเนินการแยกระบบท่อก๊าซมาตั้งเป็นบริษัทใหม่ โดยในระยะเริ่มแรก เป็นของบริษัทปตท.ก่อนนั้นย่อมมีความแตกต่างจากมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเพราะปตท.ในขณะนั้น เป็น บริษัทมหาชนนะฮะที่รัฐถือหุ้นเพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะนี้นะฮะปัจจุบันนี้และมีเอกชนเข้ามาร่วมหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อก่อนแปรรูป
ครับ
นะก็แสดงว่าคุณคุณ รสนาเนี่ยพยายามตอกย้ำนะฮะว่าไอ้มติเดิมเนี่ย เขาให้เป็นของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของปตท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อปตท ถือหุ้นเป็นเป็นบริษัทมหาชนแล้วมีเอกชนถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครบ้างไม่รู้นะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทักษิณน่ะ
อาจจะมี
ผ่านนอมินี
ฮะ ก็ จะไปเอา เอาท่อก๊าซเนี่ยไป ให้บริษัทเอกชนถือ
เออ
นะฮะมันมันไม่ถูก
มันเรื่องอะไร
อ่ามันขัดกับไอ้มติของคณะกรรมการนโยบายพลังงาน
มันเป็นทรัพย์สินของประชาชน จะไปให้เอกชนทั่วไปได้อย่างไรใช่ไหม
ฮะ ครับ นี่เขากลัวนะฮะเอาไปแล้วเนี่ยพอแปลแปล
เรียบร้อยเลย
จะถูกคุบไปนะฮะ
อ่า
อ่าเป็นเรียกว่าจะถูกคุบไปเป็นของเอกชนน่ะ
คือฮุบปตทไปแล้ว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้จะมาฮุบท่อแก๊สอีกเพราะท่อแก๊สนี่สร้างขึ้นมาได้เงินกู้ส่วนหนึ่งแล้วเงินกู้นั้นก็ใช้เงินภาษีของประชาชน
ครับ
ไป จ่ายคืนแล้วเงินปตทส่วนหนึ่งนะเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะไปไม่ใช่ได้ไง
อืม ครับเพราะตอนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแปรรูปอ่ะเพราะว่าปตทนี่เข้าตลาดมายุค
เพราะว่า เออใช่ใช่
รัฐบาลทักษิณ
โชติช่วงชัชวาลนะป๋าเปรมไปเปิดที่มาบตาพุดอ่ะเปิดท่อแก๊สอ่ะผมจำได้ดี
อืม ครับ
นะปีแปดสี่มั้งแปดสี่แปดห้านี่แหละแปดสี่มั้ง โชติช่วงชัชวาลหนึ่งเก้าแปดสี่นะ
แปดสี่ อ่า
โชติช่วงชัชวาลนั่นแหละ
สองแปดมั้งใช่ป่ะ
เพราะผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งเก้า ผมคิดแปดสี่แปดห้านี่แหละผมเชื่อนะจำไม่ผิดนะ
ก็ อ่า อ่า